เดี๋ยวดันออกไปก็ได้นะ
ดันดันมาเฮ้ยขอตัวฟรีตัวหนึ่งข้างนอกเร็ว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 
เดี๋ยวกูดันออกไปก็ได้นะถ้ามันมั่นใจอ่ะ
แทงฟ้าแทงฟ้าแทงฟ้า
โอ้ยเจ็บมากแม่งแม่งตัวแม่ง
แคนจานวันเอ้ยเยอะเยอะเอ้ยเอ้ยเติมหน่อยเพื่อน
ของพี่ตัวข้างหน้าตัวหนึ่งนะ
เอ้ยกูเล่นห้องนี้ไม่
เติมไหนแล้ว
เล่นห้องนี้ไม่ถนัด แต่เล่นแทนกูไม่ทันแล้ว
เพื่อนเพื่อน
อย่าฉลับนะเว้ยล็อกเยอะนะเว้ย
แล้วแล้วแล้ว
ร้อนหนึ่งร้อนหนึ่งเป็นแม็กซ์
อ้าวอะไรเนี่ย คิดมากเฮ้ยออกมาหน้าเขาไอ้สัสเลย
กูฉลับทีก็หน้าเทาเหมือนกัน มันหลงมันหลงตายหนึ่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 ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไอ้นั่นเข้ามาไอ้นั่นเข้ามาไอ้นั่นตัวตีไอ้นั่นตัวตี
ตายสองตายสองตายสอง ตายสองตายสอง
สามสามตายสาม
ไอ้ ตัวตัวใจไอ้สาม
ตายหนึ่ง
ตาย
ตัวห้าร้อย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 ดิตัวห้าร้อยดิตัวตีดิแตกแตกแตก
ไม่ได้เรื่อง
ตายตายตายแปด
มาดันมาอีกสองดันมาอีกสองเฮ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตายหนึ่ง ตายหมด
น่าเอาหมดแทน
หมดไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์สามคนก็ชนได้ไอ้
จบ
แม
สัตว์แคน
่ง
จบจบจบ
ใหญ่แล้วไงอ่ะสามคนก็ชนได้อ่ะ
จบ